วันนี้ครับผมจะพามาดูคอมพิวเตอร์ราคาครึ่งล้านกัน มันแรงแค่ไหน มันโหดขนาดไหน วันนี้ให้ได้รับชม หกสิบสี่ core หนึ่งร้อยยี่สิบแปด thread อ่ะวันนี้นะครับตามสัญญาเลยหลังจากที่ในงาน Commart เนี่ยผมได้พาไป preview ดูเครื่องนี้คร่าวๆกันแล้วนะครับกับคอมพิวเตอร์จากทาง AMD นะครับที่ใช้ ซี พี ยู แรงที่สุดในโลกที่เป็นตัวใช้งานแบบคอม พี ซี บ้านทั่วๆไปนะครับนั่นก็คือเจ้า Threadripper Pro นะครับในรุ่นรหัสตัว AMD Threadripper Pro สามเก้าเก้าห้า ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับนี่เลยกล่องจิ๋วๆกล่องเล็กๆแค่นี้ราคาหลักแสนนะครับผมบอกได้เลยว่าราคาหลักแสนเลยทีเดียว ที่ ซี พี ยู ตัวนี้ราคามันแพงมันได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู เนี่ยมีเพียงแค่ หกสิบสี่ core กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด thread เท่านั้นนะครับ ซี พี ยู ทั่วๆไปเนี่ยอย่าง Ryzen เก้า นะครับตัว สามเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบหก core สามสิบสอง thread ใช่ไหมแต่ตัวนี้ก็แค่ หกสิบสี่ core หนึ่งร้อยยี่สิบแปด thread มันก็เลยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษสักเท่าไหร่นะครับซึ่งพอประกอบรวมทั้งเครื่องออกมาแล้วเนี่ยราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนปลายปลายกันเลยทีเดียวนะครับหรือจะเรียกง่ายๆว่าประมาณ ห้าแสน บาทหรือครึ่งล้านกันเลยทีเดียว คอมพิวเตอร์ครับที่วันนี้ประกอบมาผมขอให้ดูสเปคเป็นหน้ากราฟิกตัวนี้แล้วกันเนาะจะได้ดูง่ายๆหน่อยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ซี พี ยู Ryzen อย่างที่บอกไป หกสิบสี่ core หนึ่งร้อยยี่สิบแปด thread นะครับแล้วก็การ์ดจอวันนี้ครับเขาใช้เป็นตัว AMD Radeon Pro วี ไอ ไอ สิบหก กิก HBM ทู สำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับเป็นการ์ดจอพูดง่ายๆมันคือตระกูล FirePro ที่เมื่อก่อน AMD เลือกใช้นะครับมันเป็นการ์ดจออ่าสำหรับงาน Workstation สำหรับการทำงานคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ไม่มีใครซื้อมาเล่นเกมหรอกแต่ถ้าคุณอยากจะซื้อมาเล่นเกมก็เล่นได้นะครับแต่อยากจะบอกจุดประสงค์โดยตรงคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เอาไว้ทำงาน ทรี ดี Animation SketchUp V-Ray หรือว่าทำงานพวกกราฟิกตัดต่อ Render อะไรต่างๆนะครับเครื่องนี้คือคนที่ทำงานสายทางด้านนี้นะครับมาลองนะครับผมบอกเลยว่าทุกคนอึ้งกันทุกคนจริงๆเพราะการ Render อย่างยกตัวอย่างอย่างที่เขาเล่าให้ผมมาฟังนะครับคือเขา Render โปรเจกต์งานหนึ่งตัวเนี่ย คอมปกติที่เขาใช้อยู่นะครับ ก็เรียกว่าโคตรแรงอยู่แล้ว ใช้เวลาการ render เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงนะครับ พอใช้งานคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เขาบอกว่าเหลือเพียงแค่ สี่สิบ นาทีไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ และแน่นอนงานเนี่ยเวลาเรา render รอบเดียวมันไม่มีทางที่จะผ่านทันที มันต้องมีการมาแก้งานมาทำนู่นทำนี้ใหม่ ก็ต้องเสียเวลา render อีกรอบหนึ่งกลายเป็น สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมงนะครับ แต่เครื่องนี้ render สองรอบก็ยังไม่ถึง สอง ชั่วโมง ถือว่าออกแบบตอบโจทย์คนทำงานได้เป็นอย่างดีนะ ก็เอาเป็นว่าเรามาดูกันต่อครับ เครื่องนี้ใช้เมนบอร์ดตัวที่เป็น ASUS Pro WS WRX แปดสิบ SE SAGE SE W WiFi โอ้โห ชื่องงมากนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันเป็นเมนบอร์ดสาย Workstation ละกันนะครับ ของทาง ASUS นะครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM ครับ ตัวนี้เลือกใช้ RAM ของทาง Supermicron นะครับ เป็น RAM อี ซี ซี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็น RAM สิบหก กิก แปด แถว bus สองพันหกร้อยหกสิบหก เครื่องนี้ไม่ได้เน้น bus สูงนะครับ แต่เน้นความจุสูงและความปลอดภัยความถูกต้องที่สูง เพราะว่าเลือกใช้แรมเป็น อี ซี ซี นะครับ แล้วก็เหตุผลที่เครื่องนี้ต้องใส่แรมทั้งหมด แปด แถวนะครับ เนื่องจากคอมพิวเตอร์ปกติทั่วๆไปเนี่ย เราจะใช้งานที่เป็นแบบ Dual Channel ขอแรม สอง แถวนะครับ หรือว่า Threadripper ตัวปกติที่ใช้งานเนี่ยก็จะเป็น Quad Channel นะครับ แต่ ซี พี ยู ตัวนี้รองรับแรมแบบ Octa Channel ครับ ก็คือใส่แรมเต็ม แปด ช่องทำงานแบบ Octa Channel เลย เรียกว่าเพิ่มความแรงขึ้นมาอีกนะครับสำหรับตัว ซี พี ยู ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ เอส เอส ดี เครื่องนี้ประกอบเป็นตัวแค่ FireCuda ห้าสองศูนย์ หนึ่ง เทนะครับ ก็ความเร็วอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน นะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้พิเศษอะไรมากมาย ซึ่งจริงๆ เครื่องนี้มันรองรับการต่อ RAID นะครับ ถ้าคุณอยากให้ เอส เอส ดี วิ่งได้แบบ หมื่น สองหมื่น สามหมื่น คุณสามารถเอาเครื่องนี้ต่อ RAID ศูนย์ได้อยู่แล้วนะครับ พี ซี ไอ อี Lane เหลือเฟือ แล้วก็ในส่วนของ power supply เป็นตัว Thermaltake Toughpower นะครับ iRGB หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัว Heatsink ก็ใช้เป็นตัว WRAITHRIPPER ธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นชุดน้ำแต่อย่างใดเคสเป็นตัว Level ยี่สิบ จากทาง Thermaltake นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ราคา สี่ เอ็กซ์ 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 เพราะว่าราคามันไม่นิ่ง มันไม่แน่ มันไม่นอนนะครับ ก็เรียกง่ายๆ คอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่อง ครึ่งล้าน ถอยรถป้ายแดง Eco Car หนึ่ง คัน ทำไมคนถึงต้องซื้อคอมราคาขนาดนี้ทำไมคนถึงต้องซื้อคอมแพงขนาดนี้ มันมีความจำเป็นจริง ๆ ครับ ผมจะพามาดูก่อนเลยนะครับ อย่างแรกหน้าตัว Task Manager ครับ คุณจะเห็นว่านี่คือจำนวน core การทำงานนะครับ ทั้งหมดของตัว ซี พี ยู ตัวนี้เนาะ แล้วก็ RAM ตอนนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกใช้ไปแล้ว สิบเจ็ด กิก ผมเปิดโปรแกรม หนึ่ง โปรแกรมขึ้นมาอยู่ครับ เป็นตัวโปรแกรม SketchUp นะครับ ถ้าสมมติใครที่ทำงานด้านการออกแบบ ทรี ดี Graphic ผมพูดก่อนนะ วันนี้ผมพูดอะไรผิดไปกราบขออภัยด้วย เพราะผมไม่ได้เป็นคนที่ทำสายงานด้านนี้เลยนะครับ ก็อย่างโปรแกรมตัว SketchUp ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการ render หรือการจำลองการวางแผนภาพต่างๆนะครับ เราสามารถเลื่อนแก้ไขแบบ real time ได้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติคอมพิวเตอร์คุณไม่แรงจริงเนี่ย เวลาการเลื่อนต่างๆ มันจะค่อนข้างกระตุก มันจะค่อนข้างสะดุดใช่ไหมครับ และตอนนี้ผมไม่ได้เปิดแค่โปรแกรม SketchUp โปรแกรมเดียวครับ ผมเปิดโปรแกรม Lumion ซ้อนนะครับ ซึ่งถ้าใครรู้เนี่ยสองโปรแกรมนี้คือกินสเปคโหดทั้งคู่ เปิดพร้อมกันด้วยคอมปกติเนี่ยมันไม่สามารถเปิดได้นะครับ อย่าง Lumion เนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกับจำลองงานนะครับเนี่ย render แบบ real time นะครับ นี่คือ real time เลย สามารถลากได้ลื่นมาก ผมเชื่อได้ว่าคอมพิวเตอร์ปกติทั่ว ๆ ไปเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ บอกได้เลยว่าการลากการดูอย่างเงี้ยเนี่ยเข้าไปดูใต้น้ำผิวน้ำนะครับ แล้วทำแบบ render แบบ real time เนี่ยมันทำได้ยากมากนะครับ ที่เครื่องนี้มันทำให้ดูแบบเหมือนโปรแกรมไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะว่า ซี พี ยู มันโหดมากนะครับเนี่ยโหอันนี้คือเป็นโปรเจกต์ไฟล์งานที่มีคนทำคนเซฟเอาไว้ให้นะครับ ผมก็ใช้งานโปรแกรมพวกนี้ไม่เป็นอยู่ดีเนี่ย ตัวโปรแกรมนี้เราสามารถทะลุเข้าไปดูภายในบ้านนะครับ คือมันมีวัตถุมันมีโมเดลเยอะแยะมากมายฮะ อันนี้ผมซูมเข้ามาในบ้านนะครับ อารมณ์เหมือนกับเล่นเกมเกมหนึ่งแต่อันนี้คือมัน render โหแสงตะวัน ให้มาดูกันอย่างเงี้ย นี่คิดว่าภาพจริง หรือว่าภาพจากโปรแกรม แสงนี่เหมือนจริงมากนะครับ แสงตกกระทบใบไม้พลิ้วไหว อันนี้คือมีแรงลมนะครับ อันนี้ก็คือตัวโปรแกรม Lumion สามารถใช้งานได้แบบลื่นไหลมากนะ แล้วก็ต่อมาครับถ้าผมปิดตัว Lumion ไปนะครับและเรามาดูในส่วนของตัว SketchUp กันนะครับ SketchUp เนี่ยก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งในการจำลองการออกแบบบ้าน บางคนอยากจะทำตึกหรือทำอะไรต่างๆ ก่อนที่เราจะสร้างของจริงเราก็ต้องมาออกแบบใน SketchUp นะครับ ก็โปรแกรม SketchUp เนี่ยก็สามารถดูภาพแบบมุมมิติต่างๆ วางไอทงวาง item เนี่ยเป็นสเกลต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถามว่าเครื่องแรงขนาดนี้ยังมีอาการกระดุกสะดุดไหม มีครับ เพราะโปรแกรม SketchUp ตัวนี้คือมันกินสเปคค่อนข้างสูงนะครับเนี่ยมันมีหลายเส้น มันมีหลายพิกเซล มันมีหลายเม็ดต่างๆ แต่ก็คือเนี่ยนี่คือทำงานได้แบบตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรม SketchUp เนี่ยถ้าเราดูดีๆนะครับ เขาจะใช้ในส่วนของตัวแรมค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ยังสเกลค่อนข้างเล็ก ถ้าสเกลใหญ่กว่านี้เนี่ยก็จะใช้งานได้โหดมากกว่านี้ แล้วก็มันจะมีการ render อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้คือคอมราคาครึ่งล้าน สเปคลึกๆนะครับ เครื่องนี้หลังจากที่ผมพาดูตัว SketchUp Lumion ต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรความแรงตัวโปรแกรม Benchmark พื้นฐานเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับเอามาลองดูความแรงของเครื่องนี้กันนะครับ ตัว Ryzen Threadripper Pro นะครับที่เป็นรหัสตัวใหม่เลยก็คือ สามเก้าเก้าห้า ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ หกสิบสี่ core หนึ่งร้อยยี่สิบแปด thread นะครับ เรียกว่าเป็น ซี พี ยู ที่จำนวน core เยอะมาก ๆ ที่สามารถหาซื้อได้ตามร้าน ไอ ที ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็เมนบอร์ดเป็นตัว ASUS Pro WS WRX แปดสิบ SE นะครับ รองรับ Gen สี่ เรียบร้อยนะครับ แรมเครื่องนี้ก็คือใส่มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะ แต่ว่าความพิเศษมันคือตัว Channel ครับ ปกติ ซี พี ยู เนี่ยมันก็จะรันแรม Dual Channel หรือ Quad Channel ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้รันได้แบบ Octa Channel นะครับ ก็คือใส่ แปด แถวรันแบบ Octa เลยนะครับ ตัวนี้แรมไม่ได้เป็น bus สูงนะครับ ก็วิ่งที่ สองหกหก ธรรมดานะครับ ก็เป็นแรม เอส เค Hynix ทั่วๆไปแรมธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Radeon Pro วี ไอ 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 นะครับ การ์ดจอตัวสาย Workstation นะครับ ความแรงครับ Multi Thread ผมบอกได้เลยว่าน่าจะไม่มีใครเทียบได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ryzen เก้า สามเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นี่ก็แค่ สิบหก core ไอ เก้า ตัวเก่านะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ เก้า Gen สิบ ไม่มีใครสู้ได้นะครับ ส่วน Single Thread เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า แต้มนะครับ ในส่วนของการ์ดจอเครื่องนี้ครับ เป็น AMD Radeon Pro VII Vega ยี่สิบ นะครับ ก็เป็นการ์ดสายทำงานแรมแบบ HBM ทู นะครับ ตัว SSD เครื่องนี้ก็คือต่อเข้ากับการ์ดตัวที่มาพร้อมกับเมนบอร์ดนะครับ ก็ต่อไว้เรียบร้อยนะครับหนึ่งเทราไบต์ read ได้ สี่พันเก้าร้อย นะครับ read สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า write อยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ ด้วยกันนะครับ ตัว render สี่ เค เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ write เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหก ด้วยกันนะครับ และถ้าสมมุติเรามาดูอย่างในส่วนของโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบ ครับ ได้คะแนนขำๆครับ สองหมื่นสามพันหกสิบเอ็ด แต้มนะครับ ขำๆขนาดไหนก็ เอาเป็นว่าถ้าสมมุติผมลองกด run ดูอย่างนี้นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สิบห้า วิเสร็จนะครับ น่าจะเป็นส่วนคอมพิวเตอร์ที่ผมเคยรีวิวและ test เสร็จเร็วมากที่สุด ไม่น่าถึง สิบ วิด้วยนะเนี่ย ลองดูเอานะครับ คือกรอบมันจะเล็กมากๆนะครับ ดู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 แป๊บเดียวเท่านั้นครับ โอ้โห run อีกรอบได้คะแนนที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบหก แต้ม ถือว่าโคตรเร็วเลยนะครับ และถ้าสมมติระบบรวมเครื่องนี้ครับ คอมพิวเตอร์เซ็ตเกือบครึ่งล้านนะครับ นี่เลยได้คะแนนที่ หกพันหกร้อยสามสิบสี่ แต้มนะครับสำหรับ พี ซี Mark สิบ ส่วน Fire Strike นะครับ คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับ และถ้าสมมติดูในส่วนของ Time Spy นะครับ จะอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบแปด แต้มด้วยกันนะครับ เรียกว่าแรงมากๆ เดี๋ยวเราไปลองใช้ทำงานกันดูดีกว่าว่าเครื่องนี้เป็นอย่างไร ได้เห็นได้ test สเปคไปแล้วใช่ไหมครับ ทั้งคะแนนพวก Time Spy ทรี ดี Mark หรือว่าพวก Cinebench นะครับ Cinebench นี่แบบผมแอบอ้าปากค้างเลยนะ คือแบบตกใจมาก โอ้โห คะแนน สองหมื่น กว่า คลิกทีเดียวแบบ สิบ วิเสร็จแบบฮะ สองหมื่น กว่าแต้มแบบบ้าไปแล้วนะครับ แล้วก็หลายๆคนน่าจะถามพี่แล้วถ้าสมมติเงินผมเหลือ ซื้อมาเล่นเกมได้ไหมนะครับ ผมไม่เปิดตัว เอ็ม เอส ไอ Afterburner อะไรแต่อย่างใดนะครับ ก็ให้ดูขำๆครับ อันนี้คือ พับ จี นะครับ ใช้งานกับการ์ดจอตัวที่เป็น Vega นะครับตัวนี้ Full Screen Full เอช ดี Ultra นะครับ ก็ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี Vega นะครับ เป็น เอช บี เอ็ม อยู่ก็ มันเล่นได้นะครับ คือถ้าคอมสมัยก่อนที่เป็นการ์ดจอสายทำงานเนี่ย มันจะไม่สามารถเล่นเกมได้ แต่ยุคสมัยนี้นะครับ การ์ดจอสายทำงานเนี่ย เล่นเกมก็ได้ ทำงานก็ได้นะครับ และผมก็เชื่อได้ว่าคงไม่มีใคร ซื้อคอมราคาขนาดเท่านี้ สเปคขนาดประมาณนี้มาเพื่อเล่นเกมนะครับ มันคือคอมพิวเตอร์สายทำงานจริงๆ ก็เอาเป็นว่ายุคนี้ใครที่แบบทำงานพวก ทรี ดี ออกแบบแอนิเมชันนะครับ Threadripper เนี่ยถือว่าตอบโจทย์เป็นอย่างมากนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อตัว สามเก้าเก้าห้า ดับเบิลยู เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ Threadripper ตัวเริ่มต้นอย่าง สาม ตัว สามเเก้าหกศูนย์ สามเก้าเจ็ดศูนย์ ราคาที่ย่อมเยาวกว่านี้ราคาแบบไม่ถึงแสนก็มีเหมือนกันนะครับ ประกอบยกเครื่อง Threadripper เครื่องหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ สองแสน ก็สามารถประกอบได้นะครับ สองแสน เอ้ย สามแสน อะไรประมาณนี้ก็สามารถประกอบได้ แต่แสนปลายๆเนี่ยอาจจะพอได้อยู่ต่ำกว่าแสน Threadripper ที่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ ค่อนข้างยากนอกจากเป็นตัว gen ก่อนหน้านะครับ ถือว่า AMD ปฏิวัติวงการคอมพิวเตอร์จริงๆ คือให้จำนวน core และ thread ที่แบบ เหลือกินเหลือใช้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่องนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คนทำงานไปได้อีกหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากกันไว้ครับ รีวิวสั้นๆ ง่ายๆ กับตัวคอมพิวเตอร์ครึ่งล้านวันนี้ รอบหน้าผมจะมีอะไรเด็ดๆ มารีวิวมาโชว์ รอติดตามชมแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ